สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปวันนี้นะคะแอดมินจะมาแนะนำเกมมือถือแนว Pixel Art นะคะ Survival ที่ดีที่สุดในมือถือนะคะ และก็ยอดนิยมนะสำหรับในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็มีมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้เลือกถึง ยี่สิบ อันดับเกมมือถือกันเลยทีเดียวค่ะเอาล่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมเนื้อหาในตัวคลิปนะคะฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่าใครรับชมคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูนะคะว่ามีตัวเกมไหนที่น่าสนใจกันบ้างก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมเกมที่อันดับแรกกันก่อนเลยค่ะ Let's go. สำหรับในอันดับแรกนะคะชื่อว่า Survival RPG ทู ก็เป็นเกมแนว Pixel Art นะคะในเอาชีวิตรอด เราจะได้เข้าไปในซากปรักหักพังของวิหารโบราณ ซึ่งตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมภาคต่อของเกมย้อนยุคนะคะ ภาคแรกที่ชื่อว่า Survival RPG นะ หน้าที่ของเราในตัวเกมนี้นะคะ ก็คือต้องออกสำรวจ และก็ผสมผสานระหว่าง quest ขุดเหมือง การ craft มาพร้อมด้วยสภาพแวดล้อมที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทราย ป่า dungeon ทำ quest ไขปริศนาช่วยผู้คน แล้วก็ยังได้สวมบทบาทเป็นนักหาอาหารมืออาชีพ รวบรวมขุดเหมือง craft item ต่างๆ แถมยังได้ต่อสู้กับ monster ในเกมนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีให้เพื่อนๆได้เล่นถึงจุใจ มาพร้อมด้วยเนื้อเรื่องถึง เจ็ด ตอน สถานที่สำรวจมากกว่า สามสิบ แห่ง มีมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ให้เราได้เก็บขุดหาและก็ craft ค่ะ บอกเลยว่าใครชอบแนวนี้ต้องดาวน์โหลดไปเล่น ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ ต่อมากับเกม Whatcraft Pixel เป็นเกมเอาชีวิตรอด Pixel Art อีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่มาในรูปแบบของแนวตั้ง ซึ่งตัวเกมนี้ก็จะจัดอยู่ในประเภทเกมแอคชั่นนะคะ ที่มาพร้อมด้วย สอง โหมดให้เราได้เลือกเล่นงาน ไม่ว่าจะเป็นโหมดสร้างสรรค์และก็โหมดเอาชีวิตรอด เกมนี้นะคะจะให้เราได้ทำการสร้างและก็ทำลายบล็อก รวบรวมทรัพยากร ประดิษฐ์เครื่องมือ อาวุธ และก็โครงสร้างนะคะ เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกของเกมนี้ และก็จะให้เราได้ว่ายน้ำข้ามทะเลเพื่อค้นพบดินแดนใหม่ๆ และดึงทรัพยากรที่แทบไม่มีที่สิ้นสุด เกมนี้ก็ยังมีโหมดกลางคืนนะคะ ที่ผู้เล่นต้องสร้างบ้านเพื่อซ่อนตัวจากซอมบี้ แมงมุมตัวใหญ่ และก็ฝูงสัตว์ตัวอื่นๆที่ออกมาในเวลากลางคืน ไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ ตัวเกมนี้มีบล็อกและก็ไอเทมต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น ที่ผู้เล่นนะคะสามารถใช้สร้างโครงสร้างต่างๆ อย่างเช่นพวกบ้าน ปราสาท ฟาร์ม เมือง และก็สิ่งอื่นได้ค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ อันดับที่ สาม นะคะกับเกม Survival RPG ซึ่งเป็นซีรีส์ของเกมนี้นะคะ ในภาคนี้จะมาในธีมแบบย้อนยุคนะคะในเอาชีวิตรอดที่เราจะได้เริ่มล่าได้หาสมบัติกัน การผจญภัยนะคะก็ไม่เหมือนใครที่ผสมผสานระหว่างการสำรวจ RPG แล้วก็การเอาชีวิตรอด และยังมาพร้อมด้วยกราฟิก Pixel Art นะคะที่เพื่อนๆน่าจะชื่นชอบกันนะ แน่นอนนะคะว่ามาแบบโลกเปิดให้เราได้สำรวจต่างๆ ภายในเกมก็สามารถเลือก map ได้ถึง สาม ที่ และขนาด map นะคะก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็ก กลาง ใหญ่ มีระบบความยากง่าย แล้วก็มีของให้ craft ภายในเกมซึ่งเยอะมากๆนะคะ รูปแบบการเล่นต่างๆ ก็จะเหมือนกับเกม Survival RPG หนึ่ง กันเลย อาจจะแตกต่างจากที่สภาพแวดล้อมนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ เกมที่ สี่ Survival Island หนึ่ง and สอง เป็นเกมเอาชีวิตรอด Pixel Art ที่เราจะได้เอาชีวิตรอดบนเกาะนะคะ เป้าหมายของเราก็คือการหลบหนีจากเกาะทะเลทราย โดยการแก้ปัญหาด้วย Pixel Art สไตล์ย้อนยุค เหมือนกับเกมคอนโซลเก่าๆ เราก็ต้องทำการหนีออกจากเกาะร้างแห่งนี้นะคะ โดยการค้นหาไอเทมที่ซ่อนอยู่บนเกาะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะคะ ก็ต้องหาเครื่องมือหรือว่าทรัพยากรมา craft ของเพื่อตัดต้นไม้นะคะ หรือว่าล่าปลาเพื่อประทังชีวิตหลังจากนั้นนะคะก็สำรวจเกาะทะเลทราย และมองหาไอเทมที่ซ่อนอยู่ รวบรวมวัสดุสร้างเครื่องมือ และเพื่อนๆนะคะ อาจจะหาทางออกไปจากที่แห่งนี้ได้ เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเล่นเพลินนะคะ และก็เล่นง่ายมากๆนะ ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ เกมต่อมากับเกม ห้า ชื่อว่า Survival RPG หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกม อาร์ พี จี นะคะ ซึ่งในตัวเกมนี้จะมาในทีมสำรวจโลกนะคะ ในโลกของแฟนตาซี ซึ่งระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปหาขุมสมบัติที่สาบสูญนะคะ ก็ต้องไปเจอกับพายุเข้า ทำให้เราโดนซัดเข้าไปติดเกาะร้างที่สาบสูญโดยไม่มีเรือ เพื่อนๆนะคะต้องเอาตัวรอด สำรวจ dungeon craft ไอเทม หาอาหาร ตามหาขุมสมบัติที่สาบสูญหนีออกจากเกาะที่สาบสูญแห่งนี้ แล้วก็หาทางกลับบ้าน และในการจะเอาตัวรอดที่แห่งนี้ไปได้นะคะ เราก็ต้องทำการสำรวจเกาะร้างและก็ dungeon สมบัติเป็นสุดยอดนักหาอาหาร รวบรวมไอเทม craft ของใหม่ๆ และต่อสู้กับ monster ในเกม และตัวเกมนี้ก็มีสูตรการ craft นะคะ มากกว่า สี่สิบ สูตรที่สามารถปลดล็อกระหว่างการผจญภัยและก็การสำรวจ ถ้าชอบธีมแฟนตาซีนะคะ ดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูได้ค่ะ ตามมากันติดๆเลยนะคะ กับเกมซีรีส์อย่าง Survival RPG สาม ตัวเกมนี้นะคะเราจะได้เอ่อท่องไปในกาลเวลา แล้วก็ได้ถูก teleport ข้ามไทม์ไลน์ไปต่อสู้กับไดโนเสาร์และก็มังกร ข้ามกาลเวลาข้ามยุคสมัยกันเลยทีเดียวนะคะ และเราก็ต้องค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รูปแบบการเล่นก็จะคล้ายกันเลยนะคะ ที่เราต้องทำ quest ขุดเหมือง craft ของ และยังจะได้ออกไปตามหาขุมสมบัติที่สาบสูญและจะได้พบกับวัตถุโบราณในตำนาน กลายเป็นนักหาอาหารที่ดีที่สุด และก็นัก craft มือโปร มาพร้อมด้วยเนื้อเรื่อง เจ็ด ตอนนะคะ กับการเดินทางข้ามกาลเวลา ออกสำรวจมากกว่า ห้าสิบ dungeon ไม่ว่าจะเป็นถ้ำเมืองและก็บ้านพักอาศัย มีมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ให้เราได้เก็บ ขุดหาและก็ craft ของกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าชอบเนื้อเรื่องแบบนี้ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ เกมอันดับ เจ็ด กับเกม Breeze Tear ก็ให้เราได้เพลิดเพลินไปกับประสบการณ์การเอาชีวิตรอดนะคะ ที่มาพร้อมด้วยกราฟิก Pixel Art ตัวเกมนี้นะคะจะให้เราได้ต่อสู้แบบจากบนลงล่าง ต่อสู้กับศัตรูที่มีเอกลักษณ์ และก็สนุกสนานเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งในเกมนี้นะคะ เราต้องคอยเก็บไอเทมและก็ craft ของนะคะ เพื่อไปต่อสู้กับ monster ต่างๆ ก็มาพร้อมด้วยวิธีการเล่นที่ง่ายนะคะ บรรยากาศในตัวเกมนี้นะคะทำให้เราได้ผ่อนคลายและก็สนุกไปกับการเล่นมากยิ่งขึ้นแถมตัวเกมนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเล่นคนเดียวแบบออฟไลน์ หรือจะเล่นกับเพื่อนแบบออนไลน์สูงสุดถึง ห้า คน ที่ให้เพื่อนๆนะคะ มาช่วยเราต่อสู้กับ monster กันได้เช่นกันนะ ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ อันดับ แปด Apocalypse Heroes ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นนะคะสไตล์อินดี้ที่เราจะได้บังคับตัวละครทีละสองตัวละครผ่านบนหน้าจอผ่านปุ่มบังคับทางซ้ายมือและก็ขวามือค่ะ โดยสิ่งที่น่าสนใจในตัวเกมนี้นะคะ คือเราต้องคอยบังคับให้ตัวละครโจมตีพร้อมกับระบบการโจมตีของเหล่าปีศาจในฉากไปพร้อมๆกัน บอกเลยว่าดูท้าทายความสามารถเป็นอย่างมากนะ รวมถึงตัวเกมนะคะ ก็ยังเป็นภาพการ์ตูนดูง่ายสบายตา นอกจากนี้นะคะยังมีตัวละครที่มาพร้อมด้วยอาวุธแปลกๆให้เราได้เลือกเล่นกันอีกมากมายด้วยค่ะ หากสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ อันดับ เก้า นะคะเกม Other World Legends ก็ตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมสไตล์ roguelike หรือว่าเอาชีวิตรอดไปด้วยกัน ที่เราจะได้ตะลุมบอนกับเหล่าศัตรูมากมายในโลกสุดแฟนตาซี เนื้อเรื่องในตัวเกมนี้นะคะ จะบอกเล่าถึงความลี้ลับของโลกแห่งดวงตา ที่ชูรันดราสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ดึงเหล่าขุนพลจากยุคสมัยต่างๆ เข้ามาในโลกแห่งนี้ และเพื่อเอาชีวิตรอดเหล่าขุนพลนะคะ จึงต้องต่อสู้กับปีศาจในโลกมายาแห่งนี้ แล้วก็หาคำตอบว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ตนนั้นเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งนี้นั่นเอง ในส่วนของฮีโร่ในตัวเกมนี้นะคะ เราจะได้พบกับเหล่าฮีโร่มากมายจากทั่วทุกมุมโลกที่จะมาช่วยเหลือเรา ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป และยังสามารถปล่อย combo ของแต่ละตัวละครนะคะ ได้ตามความสะใจนั้นได้ด้วยนะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมแนว อาร์ พี จี นะคะผสมผสานกับเอาชีวิตรอดดาวน์โหลดเล่นกันได้ค่ะ เกมที่ สิบ กับเกมที่เพื่อนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ กับเกม Stardew Valley เนื้อเรื่องในตัวเกมนี้เราก็จะได้รับช่วงต่อนะคะ ในการดูแลฟาร์มจากคุณปู่นะ ที่มาพร้อมด้วยระบบ gameplay ไม่ซับซ้อนเข้าใจได้ง่าย ด้านเนื้อเรื่องนะคะ บอกเลยว่าโอเคมากๆ มี quest ในเกมไม่ซ้ำกันบ่อย มีกิจกรรมให้ทำแล้วไม่เบื่อเลย และแถมนะคะเทศกาลต่างๆในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะคุยกับ เอ็น พี ซี ในเกมได้ โดยบางครั้งอาจจะมีอีเวนต์ให้เราได้ตอบคำถามจาก เอ็น พี ซี และบางวันนะคะก็จะมี quest ของ เอ็น พี ซี ให้เราได้ทำ แล้วก็ยังต้องคอยดูแลฟาร์มต่างๆครับของต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจหรือชอบเกมนี้ดาวน์โหลดหรือว่าซื้อเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด กับเกม Mortal Crusade ก็มีเกม อาร์ พี จี ผจญภัยอินดี้แบบ สอง มิตินะคะ ที่ผู้เล่นจะได้สำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ สังหารศัตรูทำภารกิจให้สำเร็จ และก็รวบรวมของมีค่า เพื่อเผชิญหน้าและก็ชนะบอสที่ทรงพลังหลายตัว แทนที่จะใช้คะแนนประสบการณ์และการเพิ่มเลเวลตัวละคร ความก้าวหน้าในตัวเกมนี้นะคะ จะถูกกำหนดโดยพลังของอุปกรณ์ของเรา และก็การอัปเกรดที่เราได้รับจากการค้นหาลูกแก้ว ความสามารถจากสถานที่ต่างๆ ระบบการประดิษฐ์ที่ยังช่วยให้เราได้สร้างสิ่งของสิ้นเปลืองที่มีประโยชน์จากส่วนผสมที่เรารวบรวมได้ เล่นเพลินเล่นมันกันสุดๆเลยนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าดูตัวอย่างเกมแล้วน่าสนใจนะคะดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ อันดับที่ สิบสอง กับเกม Pixel Survival สาม เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะที่เราจะถูกปล่อยทิ้งอยู่บนเกาะทะเลทราย เรานะคะต้องเริ่มเก็บหิน กิ่งไม้และก็วัตถุง่ายๆเพื่อที่จะเริ่มสร้างเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ และก็ต่อสู้กับอันตรายต่างๆ ที่อาจอยู่ข้างนอกนั้น และก็ยังต้องสร้างส่วนประกอบอื่นๆด้วยนะคะ ในตอนเริ่มเกมเราก็สามารถตีและเก็บวัตถุง่ายๆได้เท่านั้น แต่หากเราเล่นไปเรื่อยๆสร้างวัตถุใหม่ๆก็สามารถใช้ดาบ หอกและก็ขวานหรือว่ายิงด้วยธนูและก็ลูกธนูได้ ไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ เกมนี้ยังสามารถสร้างฟาร์มที่เราจะได้ปลูกพืชทุกประเภท และก็เลี้ยงสัตว์ได้ ยังสามารถตกปลาและก็ขี่ม้าได้ด้วย มาพร้อมด้วยโหมดการเล่นคนเดียวนะคะ หรือว่าใครต้องการเล่นโหมดหลายคนก็มีด้วยเช่นกัน สามารถต่อสู้แบบ พี วี พี ได้อีกด้วยนะคะ หากชื่นชอบดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ค่ะ อันดับที่ สิบสาม กับเกม Pixel Survival World เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Sandbox นะคะ ที่มาพร้อมให้เราได้กำจัด monster และก็ปกป้องฐาน ปกป้องผู้รอดชีวิต และก็รับไอเทมสุดอลังการในสังเวียนเอาชีวิตรอด มีโหมดเกมต่างๆมากมายที่เราสามารถเจอในเกมนี้ได้ ซึ่งเราและกับเพื่อนนักล่าสัตว์ประหลาดของเรานะคะ สามารถเพลิดเพลินได้ โลกก็จะมีทั้งความยากและก็ความง่ายที่แตกต่างกันออกไป เพื่อนๆก็สามารถไปสำรวจสถานที่ต่างๆ ปล้นของต่างๆ รวบรวมสัตว์เลี้ยงรับ มีไอเทมให้เราได้เก็บและก็คุยกับ เอ็น พี ซี ได้ด้วยค่ะ ยังมาพร้อมด้วยโหมดออนไลน์นะคะ ที่เราสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมกับเพื่อนของเราได้ หากใครสนใจดูตัวอย่างเกมแล้วชอบนะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ค่ะ เกมที่ สิบสี่ กับเกม Pixel Survival Game เป็นเกมเอาชีวิตรอดในยามค่ำคืนในรูปแบบ Pixel Art นะคะ เป้าหมายของเราและก็ความท้าทายของเราในการเอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง หรือว่าใครที่ต้องการเล่นแบบโหมดออนไลน์กับเพื่อนก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ซึ่งมาพร้อมให้เอาชีวิตรอดแบบผู้เล่นหลายคนถึง สี่ คนนะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะคะ ก็ต้องค้นหาไอเทมหรือว่าทรัพยากรนำมา craft ของเป็นอาวุธ ประดิษฐ์แล้วก็อัปเกรดกับดัก ปรับปรุงอุปกรณ์ เก็บเกี่ยวแล้วก็รวบรวมวัสดุสำหรับการประดิษฐ์ แล้วก็พยายามเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ในถิ่นทุรกันดารแห่งนี้ monster ที่เราจะได้เจอนะคะ ก็จะเป็นพวกซอมบี้ เล่นไปเรื่อยๆเพื่อรับเหรียญ เปิดหีบสมบัติ และก็ค้นพบขุมทรัพย์ใหม่ๆ ที่จะได้เอามาเป็นทรัพยากรให้เราเอาชีวิตรอดต่อไปนั่นเองค่ะ เกมนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ เกมที่ สิบห้า กับเกม Tiny Island Survival เกมนี้เป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดนะคะ ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นชายหนุ่มสุดซวยที่เรืออับปางพัดพาให้มาติดอยู่บนเกาะร้างที่มีเหล่ามอนสเตอร์อาศัยอยู่เต็มไปหมด เรานะคะต้องออกสำรวจ หาทรัพยากร อัปเกรดสิ่งของ ค้นหาเส้นทางและความลับต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเกาะแห่งนี้ ระบบควบคุมของเกมนี้ถือว่าเรียบง่ายมากๆ ถึงขนาดแค่ว่าช่วงเริ่มต้นของเกมนะคะ จะไม่มีระบบสอนอะไรมาบอกเราเลย แต่ก็สามารถเล่นได้ภายในไม่กี่นาทีนะ หน้าที่ของเราในตัวเกมนี้ก็ต้องอาศัยการเดินสำรวจ คุยกับ เอ็น พี ซี และก็ฟาร์มทรัพยากรไปเรื่อยๆ เมื่อเราสำรวจไปจนถึงทางตัน เพราะว่ามีของบางอย่างมาขวางทางอยู่ ตัวเกมก็จะบังคับให้เราทำฟาร์มต่างๆ เพื่อนำมาอัปเกรดอุปกรณ์ เพื่อใช้สำหรับผ่านเส้นทางให้ได้มากขึ้น เมื่อได้แล้วก็ค้นหาทรัพยากรไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเกมก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มของอัปเกรดสำรวจเพิ่มวนไปนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ ชอบกราฟิกแบบนี้ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ เกมที่ สิบหก Mine Survival ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ทำให้นึกถึงเกม Minecraft ที่เราต้องคอยขุดไม้ ขุดหินและก็ของต่างๆ เพื่อนำไป craft ของ และเอามาใช้งาน มาพร้อมด้วยโหมดการเล่นนะคะถึง สอง ระดับ แล้วก็สำหรับสายฟรีจะมีให้เล่นอยู่เพียงแค่ สอง โหมดเท่านั้น แต่ถ้าจะปลดล็อกโหมดอื่นๆก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ หรือว่าเติมเงินก็ได้ สามารถทำฟาร์มปลูกผักผลไม้เอามาทำเป็นอาหารก็ได้ สร้างอาวุธ และอัปเกรดให้ใช้งานได้ดีที่สุด และสร้างบ้านที่ปลอดภัยจากสัตว์ร้าย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเกมนะคะ ที่เอาไว้เล่นมาเบื่อหรือว่าจะโหลดไว้เล่นฆ่าเวลาก็ได้นะ ขนาดของเกมก็ไม่กินพื้นที่เยอะมากเท่าไหร่ด้วย เอาเป็นว่าใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ เกมที่ สิบเจ็ด กับเกม Pixel Starships ก็ตัวเกมนี้เป็นเกมแนววางแผนการรบนะคะ จะกึ่งกับ อาร์ พี จี เอาชีวิตรอด ที่มาในรูปแบบของ เอฟ ที แอล ที่เราต้องจัดการทรัพยากรต่างๆ ในการสร้างฐานและก็อุปกรณ์ดำรงชีพบนยานอวกาศ และออกไปทำภารกิจต่างๆ ที่แบ่งออกเป็นภารกิจ story และก็ภารกิจย่อย และภารกิจต่างๆนะคะ อาจต้องรบกับโจรสลัดอวกาศ กองทัพกบฏ หรือว่าอาจต้องส่งลูกเรือออกไปค้นหาผู้รอดชีวิต หรือว่าต่อสู้กันนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ ที่ไม่จำกัดว่าต้องต่อสู้เฉพาะบนยานอวกาศ แต่ก็ยังมีเนื้อเรื่องที่นำลูกเรือออกมาต่อสู้ได้ด้วย หากใครสนใจนะคะ ก็จะมีความเป็นในเอาชีวิตรอดอยู่ไกลๆ ที่เราต้องคอยขุดแร่นะคะ หรือว่าหาทรัพยากรเพื่อนำมาพัฒนายานของเรา เอาว่าถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ เกมที่ สิบแปด กับเกม Minecraft Tale หรือว่าเกม Minecraft นะคะ เป็นเวอร์ชันทดสอบนะ ซึ่งภายในตัวเกมนี้จะไม่เหมือนกับเกมเวอร์ชันต้นฉบับ เวอร์ชันนี้สามารถเล่นได้เพียงโหมด Survival เท่านั้น ซึ่งไม่สามารถเล่นโหมด Creative ได้ จะจำกัดเวลาในการเล่นนะคะ ประมาณ เก้าสิบ นาทีนะ ซึ่งใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าไม่อยากเสียตังค์ ทดสอบเล่นตัวเกม Minecraft Tale ไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่รูปแบบการเล่นต่างๆ จะเหมือนกับต้นฉบับกันเลยนะคะ เพียงแค่เล่นได้ในเวลาจำกัดและก็โหมดจำกัดเท่านั้นเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่อยากเสียตังค์ของเกมต้นฉบับนะคะ มาเล่นในตัวเกมเวอร์ชันนี้กันก่อนก็ได้ ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ เกมที่ สิบเก้า โบกุโบกุเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะ และก็ sandbox ที่เราจะได้ทำการก่อสร้างที่สนุกและก็สวยงาม ในเกมนี้เราสามารถสร้างโลกที่เราต้องการได้ คือตัวเกมนี้นะคะก็จะทำให้เราได้ชวนนึกถึงเกม Minecraft ด้วยความสวยงาม แต่ก็มาพร้อมด้วยกราฟิกแบบ Pixel Art แล้วก็เป็นแนว สอง มิตินะคะ มาพร้อมด้วยตัวละครของเราที่สามารถปรับแต่งได้ อย่างแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือต้องคอยเก็บลูกอม ซึ่งเป็นสกุลเงินในตัวเกมนี้ ก็สามารถนำมาใช้ซื้อของไม่ใช่เพียงแค่เสื้อผ้าเท่านั้น แต่ยังซื้อตัวต่อและก็ของตกแต่งสำหรับโลกของเราได้ด้วย ในการที่เราจะรับลูกอมนะคะ ก็ต้องทำภารกิจที่เกมมอบหมายให้ให้สำเร็จ ภารกิจนั้นก็ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปีนต้นไม้หรือว่าเล่นกับสัตว์ ก็คือบอกได้คำเดียวว่าสนุกมากๆนะคะ และที่สำคัญเล่นออนไลน์กับเพื่อน สร้างห้องกันเล่นได้แบบส่วนตัวกันอีกด้วยค่ะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายสำหรับเกมที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเกม Terraria นั่นเอง ซึ่งตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดเนื้อเรื่องในตัวเกมนี้จะเรานะคะจะรับบทบาทเป็นคนธรรมดาทั่วไป ที่ถูกปล่อยไว้ในโลกใบใหม่ ซึ่งเรานะคะต้องใช้ความสามารถในการเอาตัวรอดอยู่ในโลกใบนี้ โดยเมื่อเราสร้างตัวละครสำเร็จก็จะถูกส่งไปยังโลกใบหนึ่งที่ถูกสุ่มสร้างขึ้นมาอีกครั้ง โดยโลกใบนี้นะคะจะเต็มไปด้วยทั้ง monster dungeon ถ้ำป่าและก็สิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจหลายๆแบบ ซึ่งอยู่ร่วมกันจนก่อเกิดเป็นระบบนิเวศหนึ่ง โดยทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ สามารถเก็บมาเป็นวัตถุดิบได้ทั้งหมดเลยนะ ขอแค่เรามีพลั่ว ขวาน เสียม หรือว่าเครื่องมือรูปแบบอื่นๆเท่านั้น จากนั้นก็เอาวัตถุดิบเหล่านี้นะคะ ไปสร้างเป็นอาวุธ ชุดเกราะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ยิ่งขึ้นกว่าเดิม แถมยังนำมาสร้างเป็นบ้าน และก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ทุกประเภท และหากเราสร้างที่อยู่อาศัยได้ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่ เอ็น พี ซี ดีๆ จะมาขอเราอยู่ และให้บริการต่างๆแก่เราอีกด้วยค่ะ เป็นเกมแนว Pixel Art เอาชีวิตรอดนะคะ ที่ดีสุดอีกหนึ่งตัวเกมก็ว่าได้ ใครสนใจไปซื้อเล่นกันได้เลยนะคะ คุ้มค่าอย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเกมแนว Pixel Art Survival ที่ดีสุดในมือถือ ซึ่งจัดมาให้ถึง ยี่สิบ อันดับกันเลยทีเดียว หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้เกมกลับไปเล่นกันบ้างนะคะ แล้วหากใครอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ สามารถทำได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานั่นเอง แค่นี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินแล้วนะคะ ถ้าอยากให้แอดมินจัด ยี่สิบ อันดับเกมแนวไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะคะ สิ้นปีแล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะมาจัดให้นะคะว่าเกมปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรที่น่าเล่นแนวไหนกันบ้างนะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ สำหรับในวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ